สวัสดีครับวันนี้ก็จะมานะครับแนะนำสำหรับ คนที่ใช้มือถือ vivo อยู่นะครับ แล้วก็หาการตั้งค่า คำว่าหน้าจอพิเศษของเครื่อง vivo ไม่เจอนะครับ ปกติแล้วเราจะเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ อ่าเดี๋ยวลองดู ตัวนี้ก่อนนะครับ ไปที่การตั้งค่าแล้วก็มาที่ทางลัดการเข้าถึงนะครับ ตรงนี้ ก็จะเจอภาพหน้าจอพิเศษนะครับ คือเราเข้าไปตั้งค่าต่างๆของหน้าจอพิเศษได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลื่อนสามนิ้วเพื่อจับหน้าจอจับภาพหน้าจอแบบหน้าต่างลอยก็ได้นะครับ หรือว่า บันทึกวิดีโอหน้าจอแล้วไม่มีเสียงก็มาตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ ถ้าบางคนเข้ามาแล้วไม่เจอตรงนี้ ไม่เจอคำว่า หน้าจอพิเศษนะครับ โอเค เราก็มาอีกวิธีหนึ่งได้เลยนะครับขอออกไปก่อนนะครับ เราก็มาที่หน้ามาที่หน้าจอหลักนะครับ บางเครื่องนะครับ บางเครื่องที่ยังไม่ผ่านการอัปเดตมาก็ จะเลื่อนข้างล่างนี้ขึ้นไปนะครับ ตรงล่างช่องว่างนี้นะครับ แต่ว่าบางเครื่องก็จะเลื่อนลงนะครับ บริเวณนี้นะครับ ถ้าเลื่อนถ้าเลื่อนด้านบนนี้จะเป็นภาพหน้าจอพิเศษธรรมดานะครับ อาจจะเลื่อนด้านบนให้ดูนะครับ แล้วก็เลื่อนอีกครั้งหนึ่ง อันนี้จะเป็นภาพหน้าจอพิเศษธรรมดานะครับซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่การตั้งค่านะครับ คือคลิกเข้าไปตรงนี้ก็จะทำการ screenshot บันทึกวิดีโอหน้าจอแล้วก็ บันทึกหน้าจอได้เลยนะครับ แต่จะไม่มีการตั้งค่าให้นะครับ อ่าแล้วถ้าใครอยาก ไปที่การตั้งค่าก็ มาลูดแถวๆตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกับการนำแอปขึ้นหน้าจอเลยนะครับ มาลูดตรงบริเวณนี้นะครับไม่ใช่ข้างบนนี้นะครับข้างบนนี้ไม่ใช่ ให้มาลูดบริเวณนี้นะครับลูดลงมาเลยนะครับ อาจจะเจอคำว่าค้นหานะครับตัวนี้นะครับ ค้นหาเนื้อหาภายในเว็บนะครับ ภายในเครื่องและภายในเว็บไซต์นะครับแล้วก็พิมพ์มาเลย ภาพหน้าจอพิเศษนะครับ โอเค พิมพ์แค่ว่าภาพหน้าก็จะขึ้นมาให้แล้วนะครับ อ่าเรามาติ๊กที่ตัวด้านบนนี้นะครับตัวบนสุดเลยภาพหน้าจอพิเศษ ทางลัดการเข้าถึงตรงนี้นะครับ จะโชว์ให้เลยติ๊กเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับจะเข้ามาหน้าตั้งค่าให้เลยนะครับ อ่าตั้งค่าการ แคปหน้าจอได้เลยเห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ อ่าเห็นไหมครับต้องมาขึ้นหน้านี้นะครับต้องมา ถ้าบางเครื่องจะรูดตรงนี้นะครับ ข้างล่างนะครับ แต่ตัวนี้จะไม่ขึ้นเพราะรูดตรงนี้นะครับ อย่าลืมว่ารูดบริเวณนี้นะครับขอย้ำเลยบริเวณนี้นะครับ อ่าลากลงมาแล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็พิมพ์หาได้เลยครับง่ายๆขั้นตอนนี้นะครับ ต้องพิมพ์ภาพก่อนนะครับ โอเคเห็นไหมครับก็จะขึ้นเป็นภาพหน้าจอพิเศษตรงนี้ให้นะครับ โอเค ก็ไม่ยากนะครับอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับมีปัญหาก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ หรือจะใครยังไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาได้มาถามได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมอย่าลืมกดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณในการรับชมสวัสดีครับ